ได้ผลแฮะ จะใช้ ในห้านาที จะใช้ในห้านาที ก็จะเริ่มเร็วๆนี้ มันก็จะเร็วอยู่มั้งนะอีก หนึ่งนาทีอะ เฮีย หก มามามา เออ มา รอบ่ไหวแล้ว เฮีย นี่มันถ่ายทอดสดยังวะเนี่ย อะไร เดี๋ยวนี้เครื่องน้องแป๊บเฮีย มาสิบห้าเทียวนะ
มึงบอกได้ยังว่ามันอยู่ที่ไหน ไม่รู้ ใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวก็รู้เองแหละมั้ง
เอาไปเตอร์ I love it ไอ้เหี้ย นะครับก็ จบไปหมัดมาแล้วก็เพิ่งมาทำหมัดมาตอนที่จบไปแล้วก็ Snack กับ Bloons ซีซั่นสี่ ep ที่หกได้มาแล้วก็ แต่มันอาจจะมีอะไรที่ ไม่ดีก็ได้จะไปรู้เลยวะเออ แล้วช่างแม่งเออปะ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  เปิดมาแล้วครับก็เราจะเห็นไอ้หัวเขียวนี่นะครับ ก็ก็เราคุ้นๆตาเหมือนจะเห็นมาที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ไม่สนใจหรอก ที่ผมสนใจคือไอ้นี่นะครับก็ คุ้นๆตามาครับ ก็เหมือน Snake นะครับก็ ก็เหมือนนั่นแหละ แต่คุ้นๆนะมันเงาเหมือนในอันนั้นนะมันใช่เปล่า เออ ทุกคนดูข้างหลังของไอ้ ที่เหมือน Snake นะครับ ก็ หน้ามันเหมือนไอ้โลนะครับผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น อะไรอ่ะมัน ผมไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ มันแบบไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันเฮีย ใช่นะครับก็จะเป็นฉากที่ Snack กับไอ้โลนจะไป ไหนก็ไม่รู้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็ ดูดูปุ๊บลืมไปหมดเลย แล้วก็ไอ้หัวแดงครับก็ น่าจะสร้างบ้านมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ไม่เข้าใจ ใน ภาพนี้ ก็ แล้วก็ตอนแล้วก็ก่อนที่จะออกไปนะครับก็ ไอ้ล้อมึงทำกันบ้านหรือยังก็สรุปก็คือทำกันบ้านแล้วนะก็ อันนี้ก็จะเป็นฉากที่แบบ เอ่อเอ่อ อืม อืม หนึ่งเออ เออเออไม่ แล้วก็ตามที่โซกเนที่กำลังเดินไปซื้อของนะครับ ก็ โซกเนก็เจอกับเอ่อ แม็กวีโอล่านะครับก็เรียกชื่อผิดก็ขออภัย ด้วยนะครับ ให้กูคนไทยนะเนี่ย มันก็ได้มีปากเสียงกันนิดหน่อยนะครับคู่มันก็ไม่เล็กมากนะครับก็แบบ ทะเลาะแบบเล็กๆนะครับไม่ได้มากอะไรมากนะครับก็แบบ เด็กเล่นนะครับก็แบบไม่มีอะไรมาก การทะเลาะนี้ถึงสายตาพระเจ้า แล้วก็ได้ฮีโร่ออกลงแล้วครับ เดี๋ยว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  ผิดคนแล้วพี่พระเจ้าพระเจ้าผิดคนแล้วผิดคนแล้วผิดคนแล้วกูว่าผิดคนแล้ว ผิดคนแล้ว no.